สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังสปอยมินิซีรีส์จีนสนุกๆกันดีกว่า สำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องมันก็เริ่มต้นขึ้น นางเอกนั้นเธอแต่งงานกับสามีของเธอมาได้3 ปีแล้ว และนางเอกก็พบว่าเขานอกใจมีผู้หญิงคนอื่น พักหลังมานี้ผู้หญิงคนนั้นมักส่งข้อความมาเยาะเย้ยเธอบอกว่าทุกครั้งที่สามีของเธอออกไปสังสรรค์ ความจริงแล้วเขามาค้างคืนที่บ้านของเมียน้อยทุกวัน ก่อนแต่งงานเธอเคยบอกสามีของเธอแล้วว่า เธอไม่ยอมรับการทรยศ เพราะฉะนั้นเธอจะทำตามความตั้งใจเดิมของเธอ นั่นก็คือการหายตัวไปจากชีวิตของเขา นางเอกติดต่อหาน้องสาวเพื่อขอย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วย น้องสาวถามนางเอกว่าแน่ใจแล้วใช่ไหม นางเอกตอบว่าเธอแน่ใจ หลังคุยกับน้องเสร็จ นางเอกก็ติดต่อหาทนายความเพื่อร่างหนังสือหย่า เมื่อเซ็นหนังสือหย่าเสร็จ นางเอกก็เก็บมันลงกล่องสีดำ หลินมู่เจ๋อคือสามีของนางเอก เขากลับบ้านมาพอดี พร้อมดอกกุหลาบดอกหนึ่ง เขาทักทายนางเอก นางเอกส่งยิ้มให้เขา เขาบอกเธอว่า วันนี้มีลูกค้าที่สำคัญมาก เขาก็เลยกลับบ้านช้า วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของพวกเรา นางเอกจึงเตรียมอาหารไว้หลายอย่าง แต่นางเอกสังเกตเห็นว่าบนปกเสื้อของหลินมู่เจ๋อมีรอยลิปสติกของผู้หญิง เขาชวนนางเอกดื่ม นางเอกกลับหยิบของขวัญมาแล้วยื่นให้เขา เขาขอบคุณเธอ ในตอนที่เขากำลังจะเปิดกล่องเพื่อดูว่าอะไรอยู่ข้างใน นางเอกกลับบอกเขาว่า เธออยากให้เขาเปิดมันหลังจากผ่านไปแล้ว1 สัปดาห์ หลินมู่เจ๋อบอกนางเอกว่าได้ เขาจะเชื่อเธอ เขาจับมือนางเอกบอกเธอว่า คืนนี้เขาจะกลับบ้านดึกหน่อยนะ เพราะงาน นางเอกรีบชักมือกลับทันที หลินมู่เจ๋อรู้ว่านางเอกไม่พอใจอย่างแน่นอน เขาจึงเดินเข้าไปปลอบเธอบอกเธอว่า เขาสัญญาจะพาเธอไปดูหิมะในวันเกิดปีหน้าอย่างแน่นอน นางเอกถามเขา เขาอยากให้ขาของเธอหายจริงหรือเปล่า หลินมู่เจ๋อตอบว่าแน่นอน ตราบใดที่มีเขาอยู่ ขาของเธอจะต้องหายดี นางเอกนึกกับตัวเอง ถ้าหากตอนนั้น เธอรู้ว่าหลินมู่เจ๋อจะทรยศเธอในอนาคต เธอจะไม่มีทางช่วยเขา เมื่อ3 ปีที่แล้ว นางเอกช่วยหลินมู่เจ๋อเอาไว้จากอุบัติเหตุรถยนต์ นั้นทำให้เธอเดินไม่ได้ ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นมีสายโทรเข้า นางเอกบอกหลินมู่เจ๋อว่าถ้าเขาไม่ว่างก็ไปเถอะ เธอดูแลตัวเองได้ พูดจบนางเอกก็นั่งรถเข็นกลับห้อง เมื่อเข้าไปถึงห้องของตัวเอง นางเอกยืนขึ้น ความจริงแล้วขาของเธอหายดีตั้งนานแล้ว ต่อจากนี้เธอจะยืนหยัดด้วยตัวเอง และเขาจะไม่มีทางได้เจอเธออีก เธออยากรู้จริงๆว่าผู้ชายทุกคนบนโลกใบนี้เหมือนกันหรือเปล่า พอได้ครอบครองจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป ปีนั้นที่เธอเกิดอุบัติเหตุ หลินมู่เจ๋อทำเพื่อเธอ เขาเดินขึ้นบันไดกว่า 3,000 ขั้นที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อขอพรให้เธอฟื้น ดังนั้นหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมา เลยตกลงแต่งงานกับเขา คำขอเพียงข้อเดียวของเธอ ก็คือห้ามเขาทรยศเธอ ถ้าเขาทรยศเธอเพียงแค่ครั้งเดียว เธอจะหายไปจากชีวิตของเขา หลินมู่เจ๋อสัญญากับนางเอกดิบดี ว่าจะดีกับเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ตอนนี้เขากำลังมีผู้หญิงคนอื่น ชีวิตแต่งงานของพวกเรากำลังจะจบลงในอีก7 วันข้างหน้า วันต่อมาหลินมู่เจ๋อพานางเอกมาหาหมอ ระหว่างที่หลินมู่เจ๋อไปติดต่อหมอ นางเอกก็ได้รับข้อความจากเมียน้อยที่ส่งมาเยาะเย้ยเธอ บอกเธอว่าเมื่อคืนนี้หลินมู่เจ๋อมาหา และบอกว่ารักเธอ นางเอกอ่านข้อความด้วยความเจ็บปวด ไม่นานจากนั้นหลินมู่เจ๋อก็เดินมาหานางเอกบอกเธอว่า เขาจะไปซื้อน้ำมาให้ นางเอกรู้ว่าเขาจะไปไหน เธอคว้ามือของเขาไว้แต่ไม่ทัน เวลาผ่านไปจนหิมะเริ่มตก เขาก็ยังไม่กลับมา นางเอกจึงนั่งรถเข็นไปที่หน้าประตูโรงพยาบาล เธอเห็นหิมะแล้ว ในตอนนั้นเองมีชายหญิงกลุ่มหนึ่งพูดคุยกันว่า เดี๋ยวจะมีดารามาที่โรงพยาบาล เธอคือโจหนาน รถยนต์คันหรูวิ่งมาจอดหน้าโรงพยาบาล พร้อมกับการปรากฏตัวของโจหนาน นักข่าวรุมสัมภาษณ์เธอ เพราะมีปาปารัสซี่ปล่อยข่าวที่มีชายคนหนึ่งเขาออกบ้านของโจหนานตอนดึกของเมื่อวาน นักข่าวถามเธอว่ามีแฟนแล้วหรือยัง โจหนานตอบว่าในเมื่อมีข่าวปล่อยออกมาแล้ว เธอก็จะไม่ปิดบังอีกต่อไป เขาคนนั้นอยู่ในรถกับเธอ นางเอกมองเข้าไปในรถ แล้วเห็นว่าคนตรงนั้นก็คือหลินมู่เจ๋อ แต่เขามองไม่เห็นเธอ โจหนานบอกนักข่าวว่าแฟนของเธอมีสถานะที่พิเศษมาก ตอนนี้เธอยังเปิดเผยอะไรมากไม่ได้ แต่เธออยากจะบอกเขาว่า วันนี้เธอชอบหิมะมาก ขอบคุณที่เตรียมหิมะพวกนี้ไว้ให้เธอ นักข่าวคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าโรแมนติกมาก หิมะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นเพียงหิมะปลอมที่หลินมู่เจ๋อทำขึ้นเพื่อเอาใจโจหนาน นางเอกนั่งอยู่บนรถเข็น มองดูสถานการณ์ตรงหน้าด้วยหัวใจที่เจ็บปวด โจหนานเดินเข้าไปในโรงพยาบาล แต่ก็ไม่วายส่งสายตาเยาะเย้ยนางเอก นางเอกมองดูสายตานั่น ก่อนที่เธอจะเป็นลมบนรถเข็น หลินมู่เจ๋อเห็นนางเอกเขาตกใจมาก รีบพาเธอไปหาหมอ เมื่อนางเอกฟื้น เธอเห็นหน้าหลินมู่เจ๋อเป็นคนแรก เขาขอโทษเธอที่ไม่ได้มาหาเธอให้ทันเวลา เพราะที่บริษัทมีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อย เขาถามนางเอกว่า เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม นางเอกบอกเขาว่าเธอไม่เป็นไร หลินมู่เจอบอกนางเอก เขาจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียวอีกต่อไป แต่ยังไงนางเอกก็ต้องไปพบศาสตราจารย์ฟาง เพื่อรักษาขา เขาแน่ใจว่าขาของเธอจะต้องหายดี นางเอกมีท่าทีนึกคิด หลินมู่เจอถามเธอว่ากำลังคิดอะไรอยู่ นางเอกบอกว่าเธอนึกถึงเรื่องโจหนาน หลินมู่เจอตกใจ กลัวว่าจะถูกจับได้ เขาพูดกับนางเอก ทำไมถึงนึกถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเรา นางเอกบอกว่าเธอได้ยินโจหนานประกาศที่หน้าประตูโรงพยาบาลเมื่อครู่ เรื่องคนรักของเธอ เธออยากรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร หลินมู่เจอบอกว่าบริษัทของเขามีศิลปินมากมาย เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นางเอกบอกหลินมู่เจ๋อ คืนนี้หิมะสวยมาก เธอควรขอบคุณโจหนานที่ทำให้เธอได้เห็นหิมะ เธอได้ยินโจหนานบอกว่าผู้ชายคนนั้นรักโจหนานมาก หวังว่าเขาคนนั้นจะไม่เปลี่ยนใจในภายหลัง หลินมู่เจ๋อตอบว่าเขาเองก็ไม่รู้ แต่ในใจของเขามีนางเอกแค่เพียงคนเดียว นางเอกนึกกับตัวเองใช่แล้ว ในใจของเขามีเธอแค่คนเดียว แต่ทางร่างกายของเขาสามารถมีใครหลายคนได้ใช่ไหม หลินมู่เจ๋อพูดกับนางเอก ถ้าเธอชอบหิมะ เขาสามารถสร้างหิมะให้เธอได้ นางเอกบอกเขาว่า เธอไม่ชอบของปลอม และไม่ชอบคนที่โกหกเธอ หลินมู่เจ๋อถึงกับสะดุ้งมือสั่น นางเอกบอกเขาว่า เธออยากกลับบ้านแล้ว หลินมู่เจ๋อบอกนางเอกว่า พรุ่งนี้เขาจะพาเธอไปดูพระอาทิตย์ขึ้น นางเอกเลือกที่จะปฏิเสธ เธอไม่อยากไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับเขาอีกต่อไป ในตอนนั้นเอง หลินมู่เจ๋อได้รับสายจากใครบางคน เขาบอกนางเอกว่าให้เธอรอเขาที่นี่ เขามีเรื่องด่วนเกิดขึ้นในบริษัท ต้องรีบไปจัดการ นางเอกบอกเขาว่าไปเถอะ หลังจากเขารีบวิ่งไป น้ำตาของนางเอกก็ไหลออกมา เธอลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ นั่งบนรถเข็น แล้วมาที่หน้าห้องตรวจหญิงตั้งครรภ์ เธอพบว่าหลินมู่เจ๋อกำลังประคองโจหนานออกมาจากห้องตรวจ พอเขาเห็นนางเอก เขารีบปล่อยตัวโจหนานแล้วเดินมาหาเธอทันที หลินมู่เจ๋อพยายามทำตัวให้เป็นปกติมากที่สุด เขาบอกว่าเขากำลังแก้ไขปัญหาบางอย่างให้โจหนาน ขณะที่โจหนานอยากเปิดเผยตัวตนของตัวเองสุดฤทธิ์ แต่ถูกหลินมู่เจ๋อห้ามไว้ พร้อมบอกเธอว่า เธอควรรู้ว่าตัวเองเป็นใคร โจหนานหงุดหงิดจากไปทันที หลินมู่เจ๋อจึงพานางเอกกลับบ้าน ระหว่างนั้นนางเอกก็นึกถึงเรื่องของตัวเองไปด้วย ที่เธอไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ เพราะหมอบอกว่ามันเสี่ยงต่อตัวนางเอกเอง ก่อนที่จะแต่งงาน เธอเคยถามหลินมู่เจ๋อแล้ว และบอกให้เขาตัดสินใจว่าจะเลือกเธอหรือเปล่า เพราะเธอมีลูกให้เขาไม่ได้ เขาบอกว่าในเมื่อมีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะคนที่เขาชอบก็คือเธอ หลินมู่เจ๋อบอกนางเอกว่า วันนี้เขาจะส่งเธอเข้านอน แต่ในตอนนั้นเองมีสายโทรเข้าเบอร์ของเขา เขาจึงพูดกับนางเอกว่ามีธุระที่ต้องไปจัดการที่บริษัท นางเอกรั้งเขาไว้ ถ้าหากครั้งนี้เขาไม่ไป เธอจะให้โอกาสเขาอีกครั้ง แต่มันไม่เป็นผล หลินมู่เจ๋อเดินออกจากบ้านไป โจหนานส่งข้อความมาบอกนางเอกว่า ดูเหมือนหลินมู่เจ๋อจะชอบลูกคนนี้มาก แค่เธอบ่นว่าปวดท้อง เขาก็รีบมาหาเธอทันที นางเอกอ่านข้อความพร้อมกับน้ำตาไหล เธอบอกตัวเองว่าจากนี้เธอจะไม่รักเขาอีกต่อไป นางเอกถอดแหวนแต่งงานออกจากนิ้ว แล้วโทรหาใครบางคน เธอบอกว่าเธอมีของที่จะประมูล ครบกำหนด 7 วันตามที่นางเอกตั้งไว้ หลินมู่เจ๋อบอกนางเอกว่าเขาจะไปทำงานต่างเมือง นางเอกจึงรีบเก็บเสื้อผ้าและจัดการพังข้าวของภายในบ้าน สิ่งที่เป็นของรักทั้งหมด จากนั้นเธอก็โทรหาหลินมู่เจ๋อ ซึ่งในตอนนี้เขาอยู่กับโจหนาน เขาบอกนางเอกว่าเขากำลังทำงานอยู่ เสร็จงานเมื่อไหร่ เขาจะรีบกลับไปหาเธอ นางเอกบอกเขาว่าเธอแค่โทรมาเตือนเขา ของขวัญที่เธอให้ไว้ หลินมู่เจ๋อตอบว่ากลับไปเมื่อไหร่เขาจะเปิดมันทันที นางเอกพูดกับเขาว่าเขาไม่มีโอกาสแล้วล่ะ นางเอกกดวางสาย จากนั้นก็โยนโทรศัพท์ทิ้ง เธอเดินออกจากบ้านสวนทางกับแม่บ้านที่หลินมู่เจ๋อจ้างมาดูแลนางเอก แม่บ้านถึงกับตกใจที่เห็นนางเอกเดินได้ หลินมู่เจ๋อรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี เขาจะกลับไปหานางเอก แต่ถูกเสน่ห์ของโจหนานรั้งไว้ จนเมื่อแม่บ้านโทรมาบอกเขาว่านางเอกจากไปแล้ว เขาตกใจมากรีบกลับบ้านทันที หลินมู่เจ๋อพบว่าภายในบ้านข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด ดอกกุหลาบที่เขาเอามาให้นางเอกถูกเด็ดจนหมด รูปภาพที่ถ่ายด้วยกันก็ถูกฉีกทิ้งไม่เหลือชิ้นดี หลินมู่เจ๋อตามหานางเอกทั่วบ้านแต่ไม่พบ เขาถามแม่บ้านว่านางเอกหายไปไหน แม่บ้านบอกว่าเธอเห็นนางเอกเดินจากไป หลินมู่เจ๋อไม่เชื่อจะเป็นไปได้ยังไง นางเอกพิการเดินไม่ได้ แต่เมื่อเขาลองนึกดีๆ ที่ผ่านมานางเอกไม่ยอมเข้ารับการรักษา นั่นอาจหมายความว่าเธอไม่ได้พิการ หลินมู่เจ๋อแทบสิ้นสติ เขาโทรสั่งให้ลูกน้องตามหานางเอก แต่ลูกน้องกลับบอกว่าไม่พบฐานข้อมูลของนางเอกในประเทศนี้ หลินมู่เจ๋อแสดงออกอย่างบ้าคลั่ง เขาเดินไปหยิบกล่องของขวัญที่นางเอกทิ้งไว้ เมื่อเปิดดูเขาพบว่ามันคือใบหย่า หลินมู่เจ๋อดิ้นไปมา เขาคิดว่านางเอกทิ้งเขาไปแล้ว นางเอกไม่ต้องการเขาอีกต่อไป ทั้งๆที่พวกเรารักกันมากแท้ๆ ทำไมเธอถึงต้องจากเขาไปด้วย ในตอนนั้นเอง หลินมู่เจ๋อได้ยินเสียงข้อความเข้าโทรศัพท์นางเอก เขาคิดว่าเธอยังอยู่ที่นี่ จึงรีบเปิดประตูออกไปดู แต่กลับพบเพียงโทรศัพท์ที่ถูกตั้งไว้ เมื่อเขาเปิดขึ้นมาดูพบว่ามันคือข้อความที่โจหนานส่งหานางเอก ล้วนเป็นคำเยาะเย้ยถากถางนางเอก บอกว่าตัวเองชนะที่ได้เขามาครอบครอง ส่วนนางเอกแพ้ หลินมู่เจ๋อเลื่อนดูข้อความพวกนั้นทีละข้อความอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ที่แท้นางเอกก็รู้เรื่องระหว่างเขากับโจหนานมาโดยตลอด แต่เธอไม่เคยพูดมันออกมา เป็นเขาที่ทรยศเธอ หลินมู่เจ๋อโมโหโจหนานมาก เขารีบบึ่งไปหาเธอ ซึ่งในขณะนั้น เธอกำลังไลฟ์คุยกับแฟนๆ หลินมู่เจ๋อตีโจหนาน เธอตกใจรีบปิดไลฟ์ทันที จากนั้นทั้งสองคนก็ทะเลาะกันเรื่องนางเอก หลินมู่เจ๋อบอกว่าความจริงแล้ว เขาไม่เคยรักโจหนานเลย คนที่เขารักก็คือนางเอก เขาอยู่กับเธอเพียงเพราะอยากมีลูกก็เท่านั้น โจหนานเจ็บปวดมาก เพราะเธอได้ให้หัวใจของเธอไปกับเขาแล้ว ซ้ำยังมีลูกด้วยกันอีก หลินมู่เจ๋อบอกว่าในเมื่อไม่มีนางเอก เด็กคนนี้ก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป หลินมู่เจ๋อทุบตีโจหนาน จากนั้นเขาก็เมากลับบ้านนั่งร้องไห้ หมดอาลัยตายอยาก เขารู้ว่าเขาผิด เขาไม่ควรทิ้งเธอไว้ที่บ้านคนเดียว หลายวันผ่านไปข่าวเรื่องที่โจหนานเป็นชู้กับหลินมู่เจ๋อก็ถูกเมาส์กันในโลกอินเทอร์เน็ต เป็นนางเอกที่ปล่อยข่าวพวกนี้ออกมาเพื่อแก้แค้น เธอรู้สึกสะใจมากตอนที่เห็นข่าว นักข่าวมารอหลินมู่เจ๋อที่หน้าบริษัท เขาจึงใช้โอกาสนั้นในการขอโทษนางเอกออกสื่อ หวังว่าเธอจะกลับมาหาเขา แน่นอนทั้งนักข่าวและชาวบ้านที่ดูอยู่รอบๆ ต่างมองหลินมู่เจ๋อด้วยสายตารังเกียจ นางเอกเห็นคลิปขอโทษแล้ว เพื่อนถามนางเอกว่าจะยังไงต่อ จะกลับไปคืนดีไหม นางเอกบอกว่าอาหารที่มันตกพื้นไปแล้ว เธอไม่มีวันเก็บขึ้นมากินใหม่หรอก เพื่อนบอกนางเอกว่าสุดยอด และดีใจที่นางเอกเข้มแข็งขนาดนี้ หลินมู่เจ๋อเมาหัวราน้ำ สภาพแทบดูไม่ได้ พ่อกับแม่เป็นห่วงลูกชายจึงรีบมาดู แม่นั้นรักและห่วงใยลูกชายตามใจอยู่เสมอ ในขณะที่พ่อห่วงเพียงเรื่องที่ลูกชายมีลูก เขาบอกหลินมู่เจ๋อ ตอนนี้ควรไปดูแลลูกแทนที่จะมากังวลเรื่องนางเอก หลินมู่เจ๋อบอกว่าเป็นความผิดของพ่อที่ทำให้นางเอกต้องหนีไป หากไม่ใช่เพราะพ่ออยากมีหลาน กดดันนางเอกเรื่องลูก เขาก็คงไม่ไปหาผู้หญิงนอกบ้านมาทำลูก สองพ่อลูกทะเลาะกัน คนเป็นแม่ทำได้เพียงห้าม แล้วบอกให้ใจเย็นๆ คนเป็นแม่เชื่อว่านางเอกรักลูกชายของเธอ ไม่มีทางทิ้งไปอย่างไม่ใยดีแน่ นางเอกอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เดี๋ยวเธอก็คงกลับมา หลินมู่เจ๋อผลักแม่ออก เขาบอกพ่อกับแม่ว่า ถ้านางเอกไม่กลับมา เขาจะไม่มีวันให้อภัยพ่อกับแม่ หลินมู่เจ๋อเอ่ยปากไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้าน ไม่นานจากนั้น หลินมู่เจ๋อก็ได้รับสายจากลูกน้องบอกว่า พบเบาะแสของนางเอกอยู่ที่ต่างประเทศ นางเอกมีน้องสาวฝาแฝดคนหนึ่ง แต่เธอเสียชีวิตแล้ว คาดว่านางเอกคงสวมรอยเป็นน้องสาวเพื่อหนีหลินมู่เจ๋ออย่างแน่นอน หลินมู่เจ๋อจองตั๋วไปหานางเอกทันที เขาไปตามหานางเอกที่โรงพยาบาล ถามทุกคนที่เดินผ่านว่า เคยเจอนางเอกไหม ทุกคนต่างก็ไม่เคยเจอ จนเขาเดินไปเจอหมอคนหนึ่ง หมอคนนั้นบอกว่าเคยเห็นนางเอก แต่เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ ระหว่างนั้นลูกน้องของหลินมู่เจ๋อเดินมาบอกว่ามีคนพบนางเอกอยู่ที่สวนสาธารณะกลางเมือง หลินมู่เจ๋อจึงรีบไปที่นั่นทันที ในขณะที่คุณหมอได้โทรหานางเอกบอกเธอว่า มีคนมาตามหาเธอที่โรงพยาบาล เหมือนว่าคนพวกนั้นกำลังไปหาเธอ นางเอกจึงรีบหลบทันที ดังนั้นเมื่อหลินมู่เจ๋อไปถึงสถานที่แห่งนั้น เขาจึงไม่พบนางเอก หลินมู่เจ๋อเดินตามหานางเอก มีชายคนหนึ่งถามเขาว่ามีอะไรให้ช่วยไหม หลินมู่เจ๋อจึงเอารูปของนางเอกให้ชายคนนั้นดู ชายคนนั้นบอกว่าเหมือนนางเอกจะไปจากที่นี่แล้ว เธอพูดว่าเธอจะไปตามหาความฝันอะไรสักอย่าง หลินมู่เจ๋อจำได้ ความฝันของนางเอกก็คือการวาดรูป เธอชอบวาดรูปทิวทัศน์และธรรมชาติ แต่เป็นเพราะก่อนหน้านี้ขาใช้การไม่ได้ ความฝันของนางเอกจึงต้องถูกเก็บไป เป็นเขาเองที่ทำลายความฝันของเธอ เพื่อนถามนางเอกจะไม่ไปให้หลินมู่เจ๋อเห็นหน้าสักครั้งเลยหรอ นางเอกตอบว่าในเมื่อตัดสินใจเดินออกมาแล้ว ก็ไม่ควรก้าวเข้าไปอีก นางเอกกับเพื่อนเดินออกจากสถานที่แห่งนั้นทันที หลินมู่เจ๋อมองเห็นผู้หญิงที่คล้ายๆนางเอก เขารีบวิ่งตามไป แต่ลูกน้องรั้งเขาไว้บอกเขาว่า เขาควรกลับไปที่บริษัทในตอนนี้ หุ้นของบริษัทกำลังวิกฤต เป็นช่วงเวลาที่บริษัทต้องการตัวเขามากที่สุด หลินมู่เจ๋อเลยจำต้องกลับไป 3 เดือนต่อมา หลินมู่เจ๋อจัดการงานที่บริษัท จนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เขารีบเตรียมการไปหานางเอกทันที ขณะที่โจหนานนั้น หลังมีข่าวเรื่องที่เธอเป็นเมียน้อยคนอื่นออกมา ชีวิตของเธอตกต่ำขั้นสุด ถึงขนาดต้องมาทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด โจหนานเตรียมการเอาคืนหลินมู่เจ๋อให้สาสมกับความแค้นที่อยู่ในใจของเธอ นางเอกนั้น เธอจัดงานนิทรรศการภาพวาดของเธอที่เมืองแห่งหนึ่ง หลินมู่เจ๋อมางานนี้ด้วย เขาจำได้ว่างานนิทรรศการคือหนึ่งในความฝันของนางเอก หลินมู่เจ๋อหอบดอกกุหลาบมาแสดงความยินดีกับนางเอก ในตอนที่เจอเขาใบหน้าของนางเอก จากที่ยิ้มแย้มก็หุบลงทันที เขาแสดงความยินดีกับนางเอก ในที่สุดก็มีงานนิทรรศการศิลปะของตัวเองแล้ว หลินมู่เจ๋อยื่นช่อดอกกุหลาบสีแดงให้นางเอก นางเอกพูดกับเขาว่า ใครบอกเขาว่าเธอชอบกุหลาบแดง และที่สำคัญ เขามีจดหมายเชิญเข้าร่วมงานไหม ถ้าไม่มีก็เชิญออกไปซะ หลินมู่เจ๋อขอร้องนางเอกอย่าไล่เขาไปเลย เขาผิดจริงๆที่ทรยศเธอ เขาไม่ควรไปมีลูกกับผู้หญิงอื่น แต่ตอนนี้เด็กคนนั้นไม่มีอีกแล้ว เขาขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม นางเอกบอกเขาว่าเธอไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด หลินมู่เจ๋อบอกนางเอก อย่าเย็นชากับเขาเลย จะตีจะดุจะด่าเขายังไงก็ได้ แต่อย่าทำกับเขาเหมือนคนแปลกหน้า นางเอกบอกเขาว่าไปซะ เธอไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก หลินมู่เจ๋อบอกนางเอก เขาเลิกกับโจหนานไปนานแล้ว คนที่อยู่แถวนั้นเริ่มนินทาพวกเขาทั้งสองคน เพราะรู้ข่าวของหลินมู่เจ๋อ ในตอนนั้นมีชายคนหนึ่งเดินมาหานางเอก เขาบอกว่าเขาคือสามีของนางเอก หลินมู่เจ๋อช็อก เขามั่นใจว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา คือนางเอก ไม่ใช่น้องสาวฝาแฝดของเธออย่างแน่นอน แต่คนตรงหน้าก็ยังยืนยันว่า เธอไม่ใช่ จากนั้นก็สั่งให้รปภ.มาลากตัวหลินมู่เจ๋อออกไป นางเอกขอบคุณคุณฉินที่ช่วยเหลือ เขาเดินตามนางเอกและพูดกับเธอว่า เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นมอบโอกาสให้เขาจีบเธอได้ไหม นางเอกตอบว่าไม่ได้ การแต่งงานคือคุกสำหรับเธอ เธอจะไม่ยอมให้ใครมาผูกมัดเธอด้วยความรักอีกต่อไป คุณชินบอกนางเอก แล้วถ้าหากเขาไม่ผูกมัดเธอล่ะ เขาสามารถปล่อยให้เธอเป็นอิสระได้ เขาสามารถตามใจเธอได้ทั้งหมด นางเอกบอกเขาว่า มีคนเคยพูดสิ่งที่สวยงามมากกว่านี้ให้เธอฟัง แล้วเธอก็ทุ่มเทใจให้กับสิ่งนั้น แต่ผลลัพธ์ที่ออกมา มันไม่เหมือนกับที่เธอคิดเลย คุณชินบอกนางเอกว่าเขาเข้าใจแล้ว เขาเคารพการตัดสินใจของเธอ และขออวยพรให้เธอประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ทั้งสองคนจับมือกัน คุณชินเดินจากไป ในตอนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่ง ถือดอกไม้เดินเข้ามาบอกว่า เป็นแฟนคลับของนางเอก นี่เป็นดอกไม้ที่ตั้งใจนำมามอบให้ โจหนานนั้นมั่นใจว่าตัวเองปลอมตัวมาดีแล้ว และวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่นางเอกมีชีวิตอยู่ แต่เธอไม่คาดคิดเลยว่า นางเอกจะกระชากหมวกของเธอออก เพราะจำเธอได้ในทันที สองสาวจึงโต้เถียงกันไปมาเรื่องหลินมู่เจ๋อ โจหนานถูกนางเอกตบไปหนึ่งที จึงยิ่งแค้นใจในตัวนางเอก เพราะนางเอกทำให้เธอตกงาน ในตอนที่นางเอกเดินเลยเธอไป เธอจึงหยิบมีดที่ซ่อนไว้ออกมา คิดใช้มันแทงนางเอก แต่หลินมู่เจ๋อช่วยนางเอกได้ทัน เขาคว้ามีดเล่มนั้นไว้ มือของเขาจึงเปรอะเปื้อนเต็มไปด้วยเลือด เขาหันไปถามนางเอกว่าไม่เป็นไรใช่ไหม นางเอกตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น้อย หลินมู่เจ๋อด่าทอโจหนาน ดูเหมือนว่าเขาจะใจดีกับเธอมากเกินไป โจหนานเกิดกลัวขึ้นมา เธอจึงวิ่งหนี นางเอกจะไล่ตาม แต่หลินมู่เจ๋อบอกนางเอกว่าไม่ต้องตามหรอก คนของเขาอยู่ข้างนอก โจหนานหนีไปไหนไม่ได้ นางเอกขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือ แล้วบอกให้เขารีบไปทำแผลที่โรงพยาบาล หลินมู่เจ๋อบอกนางเอกเขามีเรื่องอยากคุยกับเธอ นางเอกบอกเขา แต่เธอไม่มีอะไรจะคุยกับเขาต่อจากนี้อย่ามารบกวนเธออีก หลินมู่เจ๋อพูดกับนางเอก ยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าเธอคือซูหราน นางเอกตอบว่าใช่ แต่เธอไม่ใช่คนเดิมในอดีตแล้ว คนในอดีตคนนั้นได้ตายไปแล้ว ถูกฆ่าด้วยมือของเขาเอง หลินมู่เจ๋อขอโทษนางเอก มันเป็นความผิดของเขาทั้งหมด เขารู้ว่าเธอเกลียดเขา แต่เขาไม่มีเธอไม่ได้ ยกโทษให้เขาได้ไหม ให้โอกาสได้เริ่มต้นใหม่ นางเอกตอบว่าไม่ เธอเคยรักเขา ยอมทุกอย่างเพื่อเขา จนสูญเสียตัวเองและเกือบทำลายชีวิตของตัวเอง ครั้งนี้เธอพอแล้ว พอเธอรู้ว่าเขาหักหลังเธอ เธอใจสลายมาก มีจังหวะหนึ่งที่เธอคิดขึ้นมา เธออยากจะฆ่าเขากับผู้หญิงคนนั้น ด้วยมือของตัวเองด้วยซ้ำ แต่3 เดือนมานี้ พอหยิบพู่กันขึ้นมา เธอก็พบว่าตัวเองไม่ได้รักเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่มีแม้แต่ความเกลียดชัง พวกเราจบกันด้วยดีเถอะ หลินมู่เจ๋อบอกว่าไม่ พวกเราจะไม่เลิกกัน มันต้องมีโอกาสให้พวกเราได้เริ่มต้นกันใหม่ นางเอกบอกเขาว่า โอกาสมันหมดแล้ว เขาเคยคิดถึงเธอ ในตอนที่เขาอยู่กับผู้หญิงคนนั้นบ้างไหม ในวันครบรอบปีที่3ของพวกเรา เธอหวังว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่เขากลับไปหาผู้หญิงคนนั้น แล้วทรยศเธอ หลินมู่เจ๋อบอกนางเอกว่า ที่เขาอยู่กับผู้หญิงคนนั้น ก็เพราะเธอ เขาอยากให้ผู้หญิงคนนั้น คลอดลูกให้พวกเรา คนที่เขารักมีแค่นางเอกคนเดียว นางเอกถามเขา งั้นสามารถบอกได้ไหม ว่าเขาไม่เคยแตะต้องผู้หญิงคนนั้น ไม่เคยรู้สึกแม้แต่นิดเดียว พวกเราจบแบบนี้มันดีที่สุดแล้ว นางเอกเดินจากไป หลินมู่เจ๋อแทบทรุดลงกับพื้น เพราะเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ลูกน้องของเขาได้พาตัวโจ้หนานเข้ามา เขาบอกให้ลูกน้อง ส่งตัวเธอให้กับตำรวจ โจ้หนานกลด่าเขาในใจ ต่อให้วันนี้ เธอต้องลงนรก เธอก็จะไปพร้อมกับเขา คืนนี้ระหว่างที่นางเอกกำลังเดินกลับบ้าน เธอพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามเธอ นางเอกกลัวมาก เธอจึงวิ่งเข้าไปหลบข้างพุ่มไม้ และหยิบอิฐก้อนหนึ่งขึ้นมา นางเอกใช้มันตีหัวผู้ชายคนนั้น ก่อนจะพบว่าเขาคือหลินมู่เจ๋อ นางเอกตกใจไม่น้อย เขาบอกเธอว่า เขากลัวว่าเธอจะไม่ปลอดภัย จึงได้แอบเดินตามมา นางเอกบอกเขาว่า ตราบใดที่เขาอยู่ห่างจากเธอ เธอก็จะไม่เจ็บปวดและไม่อันตราย หลินมู่เจ๋อจึงทำได้เพียงขอโทษนางเอก เขากลับบ้านเอาแต่ดื่ม แล้วนึกถึงช่วงเวลาที่นางเอกปฏิเสธเขา เขาดื่มหนักมากถึงขนาดไอออกมาเป็นเลือด ลูกน้องมาพบจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล หลินมู่เจ๋อฝันเห็นนางเอก เห็นช่วงเวลาที่เขาขอเธอแต่งงาน แต่นางเอกปฏิเสธเขา แล้ววิ่งไปกอดผู้ชายคนอื่น หลินมู่เจ๋อสะดุ้งตื่นด้วยอาการตกใจ ลูกน้องบอกเขาว่าเขาดื่มหนักเกินไป จึงมีแผลที่ช่องท้อง โชคดีที่ส่งถึงมือหมอได้ทัน ลูกน้องได้รายงานสถานการณ์ที่บริษัทให้หลินมู่เจ๋อฟัง แต่เขากลับเอาแต่สนใจเรื่องของนางเอก สำหรับเขาในตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับเรื่องของนางเอกอีกแล้ว ลูกน้องจึงเตือนสติเขา หากเขาไม่โฟกัสที่บริษัท บริษัทจะต้องล้มละลายแน่ ไม่นานจากนั้นพ่อกับแม่ของหลินมู่เจ๋อก็มาถึง พ่อบอกหลินมู่เจ๋อในตอนนี้ควรเห็นภาพรวมมากกว่าจะไปสนใจเรื่องส่วนตัว หลินมู่เจ๋อบอกว่าเขาก็แค่อยากให้นางเอกกลับมา อย่างอื่นไม่สำคัญ พ่อจึงต่อว่าเขาที่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในสภาพนี้ นางเอกไม่มีวันกลับมา หลินมู่เจ๋อบอกว่าไม่จริง นางเอกจะต้องกลับมาหาเขา คนเป็นแม่รีบดึงพ่อไปคุยบอกว่า อย่าพูดแบบนี้กับลูก ตอนนี้ลูกทรมานมากพอแล้ว คนเป็นพ่อจึงพูดไม่ออก จากนั้นแม่หลินมู่เจ๋อได้ติดต่อหานางเอก พยายามขอร้องอ้อนวอนให้นางเอกมาเยี่ยมลูกชาย จนนางเอกบอกว่าไม่ เรื่องระหว่างเธอกับหลินมู่เจ๋อได้จบลงแล้ว ต่อจากนี้อย่าให้เขามารบกวนเธออีก ไม่อย่างนั้นเธอจะแจ้งตำรวจ นางเอกกดวางสายทันที แม่หลินมู่เจ๋อจึงด่านางเอกว่าใจดำ จากนั้นสองสามีภรรยาก็เข้าไปดูแลลูกชายตัวเอง พ่อบอกให้หลินมู่เจ๋อตั้งใจพักผ่อนอยู่ในโรงพยาบาลให้ดี แล้วอย่าไปหานางเอกอีก หลินมู่เจ๋อตอบว่าไม่ ตราบใดที่เขายังไม่เซ็นใบหย่า นางเอกก็ยังคงเป็นภรรยาของเขาอยู่ พ่อจึงเอาคลิปเสียงที่อัดไว้เมื่อครู่ให้ลูกชายฟัง เป็นคำพูดที่นางเอกปฏิเสธ และถ้าหากหลินมู่เจ๋อมารบกวนเธออีก เธอจะแจ้งตำรวจ หลินมู่เจ๋อร้องไห้ออกมา เขาไม่เชื่อ มันไม่จริง ตราบใดที่เขาวิ่งไล่ตามนางเอก นางเอกจะต้องให้อภัยเขา หลินมู่เจ๋อตะเกียกตะกายลงจากเตียงผู้ป่วย เขาพยายามลุกขึ้น พ่อจึงเรียกสติเขา จะไปหานางเอกทำไม ไปให้เธอดูถูกอย่างนั้นหรอ หลินมู่เจ๋อมองพ่ออย่างไม่ยอมรับความจริง ด้านนางเอกนั้น เธอเก็บกระเป๋าย้ายออกจากที่พักเก่า เพื่อนที่มาช่วยนางเอกถามนางเอก จะไม่ไปพบหลินมู่เจ๋อจริงหรอ หลังจากนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วนะ นางเอกบอกว่าพ่อของเธอนอกใจแม่ และทำให้แม่ต้องตาย จากนั้นพ่อก็เป็นมะเร็งเสียชีวิต คิดว่าแม่ของเธอที่อยู่บนสวรรค์อยากเจอหน้าพ่อไหมล่ะ เพื่อนนางเอกตอบว่า คงไม่ ถ้าหากเธอเป็นแม่นางเอกคงไม่อยากเจอ นางเอกบอกเพื่อนเธอเองก็เหมือนกัน พวกเราไปกันเถอะ หลินมู่เจ๋อได้รับการดูแลอย่างดีจากแม่ ระหว่างนั้นเขาได้ยินพยาบาลสองคน พูดเรื่องนางเอกบอกว่า นางเอกกำลังจะเดินทางรอบโลก เขาตกใจมาก กระโจนออกจากเตียงผู้ป่วย แล้วรีบไปหานางเอก พ่อกับแม่ก็รั้งเขาไว้ไม่ทัน หลินมู่เจ๋อมาถึงบ้านที่นางเอกเคยพัก พยายามเคาะประตูเรียก แต่เขาก็ไม่เห็นนางเอก ในตอนนั้นเองเขาหันไปเห็นแท็กซี่ ซึ่งมีนางเอกนั่งอยู่ภายในรถ เขาวิ่งตามแท็กซี่คันนั้น เพื่อนถามนางเอกจะจอดไหม นางเอกตอบว่าไม่ เส้นทางของเธอต่อจากนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆ เธอจะไม่มองย้อนกลับไปมองเส้นทางที่เคยเลวร้ายอีก หลินมู่เจ๋อวิ่งตามรถไม่ทัน เขาทรุดลงกับพื้นร้องไห้ออกมา เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ1 เดือนต่อมาปีใหม่กำลังจะมาถึง หลินมู่เจ๋อยังคงอยู่ในความทุกข์ภายในใจ เขามโนว่านางเอกยังคงอยู่กับเขา และฉลองปีใหม่กับเธอ โดยใช้ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เป็นตัวแทนของนางเอก ภายในห้องของเขาเกลื่อนกลาดไปด้วยขวดเหล้า บริษัทของเขาในตอนนี้กำลังล้มละลาย ไม่มีใครตามหาตัวหลินมู่เจ๋อเจอ เขาดื่มเหล้าอึกสุดท้าย พร้อมกับฟังข่าวความสำเร็จของนางเอก จากนั้นก็หลับไป